สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยในเดือนมกราคมมีใครรู้สึกเหมือนตาลไหมว่าเดือนมกราคมทำไมมันนานขนาดนี้ใช่ไหมคะ <laughs> ใครรู้สึกแบบนี้คอมเมนต์บอกตาลด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าไพ่เนาะ เป็นสำหรับที่เราจะมาใช้กันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มาเริ่มดูกันก่อนเลยนะคะว่า สถานการณ์ของคุณนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความคิดจิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห มันมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยมีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความอินดี้เป็นของตัวเองอะ เออ ไม่ค่อยอยากจะพูด ไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรกับใคร อยากจะอยู่กับตัวคนเดียวนะคะ อยากจะ ปลีกวิเวกก็ได้นะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันแค่ฟีลแบบเบื่อๆเซ็งๆอะไรแบบนี้หรือเปล่า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ อืม เนาะ มันอาจจะ ไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าติดต่ออะไรกับใครได้มากมายสักเท่าไหร่ในช่วง เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ อืม ฟีลแบบเนี่ยกอดอกนะ ไม่อยากจะแบบพูดคุยอะไรใดๆกับใครอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> ฟีลแบบนี้หรือเปล่า เออ <laughs> ลองดูนะ อืม แต่ว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะปังนะคะ อาจจะมีงานอะไรชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมาให้คุณได้ ได้ ได้ดีลได้จัดการก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอยากจะ แบบมันมีงานเข้ามาแล้วคุณไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากจะ ปฏิสัมพันธ์หรือว่าสื่อสารอะไรใดๆกับใครนะคะ อยากจะตั้งอกตั้งใจทำ ทำผลงานชิ้นเนี้ยให้มันสำเร็จได้ เพราะอะไร เพราะคุณคาดหวังในเรื่องของชื่อเสียงของคุณนะคะ อยากจะเอ่อได้รับการยอมรับเนาะ ได้รับการเฉิดฉายเหมือนดวงอาทิตย์ตรงนี้นะคะ เหมือนแบบทานตะวันที่เขากำลังมองพระอาทิตย์อยู่นะคะ เนาะ อยากจะมีแสง เออ ว่าอย่างนี้ก็ได้นะ ด้วยความสามารถของคุณ ตาลมองว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมกันเนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าสถานการณ์เหล่านี้ที่คุณมีความคิดที่อยากจะทำตรงนี้เนี่ย มันสามารถต่อยอดหรือว่าสัมพันธ์ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไหมนะคะ ดวงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เตรียมเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างได้เลยนะ อาจจะหรือว่าเพื่อนของคุณเนาะมาชวนไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เดี๋ยวดูนะว่าแบบต่อให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากไปกับเขาเหล่าเนี้ย เออ แต่คุณก็ <chuckles> อาจจะต้องไปนะ ไหนมาดูกันต่อนะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ มีปัญหาเข้ามาให้ได้แก้ไขนะคะ ปัญหาเล็กปัญหาน้อยอะไรยังไงเดี๋ยวเรา เอ่อ ดูกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ อืม อาจจะเพราะว่ามีแบบไป ไปเข้าสังคม เอ่อ เยอะนะ ทำให้การเงินของคุณต้องมานั่งแก้ไขในภายหลังอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน หรือว่าอยากจะไปที่ไหนอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าสถานการณ์การเงินของคุณอาจจะไม่ได้โฟลว์หรือว่า เอ่อ มีพร้อมขนาดนั้น มันเลยทำให้ต้องมาแบบ มา มาแก้ไขกันตรงนี้ มาหาหนทาง อ่ะ ว่า เฮ้ย อยากไปเที่ยวอ่ะ จะหาเงินมายังไงดีนะ แล้วรู้ไหมว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้นะ คิดอะไร ปัญหาติดตรงไหนคุณแก้ได้หมดนะคะ อืม อาจจะต้องใช้แบบนะ ความคิดสักนิดหนึ่ง เออ ว่าแบบ เอ๊ะ จะหาเงินมายังไงดีนะคะ เมื่อคิดได้แล้วคุณก็ลงมือทำเนาะ เงินมันก็จะมาให้คุณได้แบบไปใช้จ่ายเข้าสังคมอะไรใดๆ ตามที่คุณต้องการนะคะ อ่ะ เพื่อนคุณเป็นยังไงบ้างสังคมนะ เนี่ยมันมีการพูดคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองจริงๆนะ เออ อาจจะมีการวางแผนไป ไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรก็ตามนะ แล้วเพื่อนของคุณเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เข้ามาจัดการบริหารการเงินให้กับคุณก็ได้นะ คุณสามารถที่จะไปปรึกษาเพื่อนของคุณได้ให้ช่วยแก้ไขสถานการณ์การเงินของคุณ หรือว่าหาหนทางหาไอเดียอะไรใหม่ๆในการ เอ่อ ช่องหาช่องทางในการได้มาซึ่งเงินทองได้นะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ มีการวางแผนในเรื่องการเงินเป็นอย่างดี อาจจะเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ในด้านตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม อย่างที่แบบ เอ่อ อย่างของตาลเนี่ย เพื่อนตาลเนาะ เกิดวันจันทร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บริหารจัดการในด้านการเงิน อืม มีการวางแผนการจัดการ การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ การลงทุน การทำประกัน หรือว่าเป็นผู้ที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องการวางแผนการเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม เพื่อนตาลเป็นอย่างนี้เลยนะ สถานการณ์ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พ่อแม่ครอบครัว ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ คุณสามารถปรึกษาที่บ้านได้นะ มันจะมีความ เอ่อ พ่อแม่ของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยจะมีองค์ความรู้ที่ ที่ดีนะคะ รู้ลึกรู้จริง ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรใดๆที่อยากจะไปปรึกษาท่าน สามารถไปปรึกษาได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะเขา เขาอาจจะมีความเป็นห่วงของคุณก็ได้ อืม แต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้พูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้อะไรอยากคุยอะไรเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่เข้าไปคุยกับเขานะคะ ชวนไปกินข้าว ชวนไปนั่งชิลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อ่า ระบบน้ำ ระบบเลือดต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ อาจจะด้วยความที่ เอ่อ ท่านก็อาจจะอายุเยอะแล้วนะคะ อาจจะมีแบบโรคบ้านหมุนอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เนาะน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะอันนี้ High Priestess คือเทพธิดาพระจันทร์นะคะ มีการเกี่ยวข้องกับ เอ่อ ดวงจันทร์เนาะ น้ำขึ้นน้ำลงก็ เอ่อ มองไปถึงเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันได้อะไรแบบนี้นะคะ อืม ลองดู ถ้าใครกำลัง เอ่อ กังวลหรือว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นไปในทิศทางตรงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นว่าจะป่วยหรือจะอะไรใดๆเลยนะคะ ตาลแค่พูดเผื่อไว้เนาะ เพราะว่า เอ่อ แต่ละคนที่เข้ามาฟังเนี่ยสถานการณ์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็ลองฟังไปพิจารณาดูเนาะ อันไหนที่ เอ่อ ใกล้เคียงเรานะคะ แล้ว เอ่อ พลังงานดีก็รับไว้ ถ้าอันไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยวางได้เลยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาฟังมีหลากหลายจริงๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงกับคุณทุกใบนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โอเค สัตว์เลี้ยงบริวารของคุณนะคะ ลูกน้องหรือว่าสัตว์เลี้ยงได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห เฮฮาปาร์ตี้นะคะ มีความ เอ่อ มั่นอกมั่นใจ มั่นคงในการทำงานของเขานะ ถ้าเกิดว่าเนี่ย ไพ่ตัวตนของคุณก็คือดีแล้วอะ แล้วสิ่งรอบข้างอะเพื่อนคุณก็ดีนะคะ การเงินก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะ ที่บ้านก็นั่งชิลๆสบายๆ ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรนะคะ รวมถึง เอ่อ ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านเขาก็อยู่ที่บ้านแบบสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องที่คุณจะต้องไปคุยด้วยไปดีลด้วยไปทำงานด้วย เขาก็ เอ่อ ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีนะคะ อืม ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย เพราะฉะนั้นมีสิ่งใดที่คุณจะต้อง เอ่อ ระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์บ้างนะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณจะเจอ challenge ที่คุณจะเจอในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห เป็นในเรื่องของความสนองกิเลสของคุณนั่นเองนะ เออ สายเทา สายดำ อะไรประมาณนี้นะคะ สาย สายเทาอย่างที่ตาลพูดก็คือแบบ เอ่อ ไป ไปกินเหล้าก็ได้ ไปอบายมุขอะไรแนวๆนี้นะคะ ได้หมดเลย เป็นสายขาวก็คือไปเข้าวัดทำบุญนะคะ ขอให้เข้าใจตรงกันเนาะ อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะมีช่วงที่แบบคุณจะต้องไปปาต้งปาร์ตี้อะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ เอ่อ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อาจจะไปเจอ ตัวเด็ดหรือว่า ตัวแรอะไรแบบนี้ที่เข้ามาหาคุณได้นะคะ อาจจะเข้ามาในลักษณะของ เอ่อ เพื่อนก็ได้ เพื่อนนั่งดริงก์หรือว่า อะไรแบบนี้มันจะมีเสน่ห์บางอย่างที่เข้ามาดึงดูดเนาะ เพราะฉะนั้น อ่า น่าจะเป็น ตาลมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะ เพราะว่า เอ่อ ท่านที่เกิดในวันจันทร์น่ะ มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่ เอ่อ รูปร่างดีดูดีนะคะ อืม ต่อให้คุณอวบหรือว่า อ้วนเนี่ย คุณก็จะมีเสน่ห์ในลักษณะของคุณ เพราะฉะนั้นมันจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามานะ เข้ามาได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณตรงนี้เนี่ยบริหารให้ดีนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเจอตัวแรที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังทำธุรกิจ อยู่นะ ก็จะมีฟีลแบบ คู่ค้าที่เขามีศักยภาพแบบมากๆอะ ทำให้คุณจะต้องเครียดในการวางแผนการจัดการตรงนี้ ทำยังไงถึงจะสู้กับคู่แข่งได้ ทำยังไงถึงจะสู้กับ เอ่อ ร้านอื่นๆที่ ขายหรือว่าทำกิจการเหมือนกันกับเรานะคะ อาจจะต้องมีการแบบ ใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างที่จะเยอะในการที่จะมาจัดการปัญหาตรงนี้นะคะ เนาะ อย่างเช่นโปรโมชั่นอะไรแบบนี้เราสู้เขาได้ไหม ต้องมีการมาจัดการแบบนี้นะคะ ถ้าตัดเรื่องของทางด้าน เอ่อ อบายมุขไป ทางด้านสายเทาสายดำอะไรเงี้ยไปนะคะ ก็จะเป็นในด้านของคู่แข่งที่เขามี ความรู้ความสามารถแบบมากๆ มีชั้นเชิงในการบริหารจัดการนะคะ คุณถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจอะไรใดๆเนาะ ก็ เอ่อ ลองปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ ให้ทันสมัยเนาะ ให้ทันกับคู่แข่งของเรานะคะ เรามีกุนซือที่ดีนะ เพื่อนคุณก็มีความองค์ความรู้ที่ดี พ่อแม่ครอบครัวของคุณก็มีองค์ความรู้ที่ดี ลองพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน คุณจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เพราะว่าลูกน้องคุณก็คอยที่จะ support อืม ยอมทุ่มเทยอมแบบทำอะไรแล้วจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับท่านใดที่จะต้องไปติดต่อการค้าการขายนะคะ ติดต่อธุรกิจกับ เอ่อ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ โอ้โห โดดเด่นนะ อืม เขาจะ ชอบอกชอบใจในการเข้าไปหาของคุณนะคะ การพูดคุยการเจรจาอะไรแบบนี้ ตาลมองว่าคุณ คุณทำได้อย่างที่บอกเลยว่าคุณมี มีแพลนที่อยากจะประสบความสำเร็จในด้านการงานของคุณ อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นคนที่ โดดเด่นในสายงาน แล้วคุณก็จะได้รับ สิ่งนั้นนะคะ คนจะมองเห็นถึงศักยภาพของคุณ คนจะมองเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ คุณจะได้ชื่อเสียงมาจากการที่ เอ่อ การทำงานทำกิจการอะไรใดๆของคุณเนี่ย อย่างแน่นอนนะคะ ค่อนข้างที่จะต่อให้มีคู่ค้า คู่ เอ่อ คู่แข่งที่เขาแบบ ปังสุดๆ ดังสุดๆ แต่ว่าไอเดียของคุณ การจัดการของคุณน่ะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ เอ่อ ลูกค้าต่างๆเนี่ยมองเห็นร้านของคุณโดดเด่นขึ้นมาได้ในสายตา ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครมีร้านค้ามีหน้าร้าน หรือว่ามีเพจอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เอ่อ คนไม่ค่อยเห็นคน ไม่ค่อยมอง เออ หรือว่าแบบ เหมือนโดนมองผ่านอะไรอย่างเงี้ย คนไม่ค่อยเห็นร้านของคุณนะคะ ลองโปรโมทออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าลองทำ เอ่อ โปรโมชั่นอะไรแบบมันที่มันแปลกๆใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เออ มาสามแถมหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อืม หรือซื้อสามแถมหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้แบบคนเห็นร้านคุณมากขึ้น โดดเด่นมากขึ้น ลูกค้าเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะคะ สุขภาพมีอะไรจะต้องระมัดระวังหรือเปล่า โอ้โห นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะ อืม อย่าไปเครียดอะไรมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เก้าดาบมันเป็นอะไรที่ เอ่อ คุณคิดมากไปเอง คิดมาก เกินไป มันเลยทำให้คุณนอนไม่หลับ ทำให้คุณฝันร้ายนะคะ หรือใครที่แบบฝันร้ายนะ ไม่ได้เป็นคนคิดมาก ไม่ได้เป็นคนแบบเครียดอะไรแบบนั้น แต่ว่ามันมีภาวะอยู่ในจิตใจลึกๆ มันเลยทำให้คุณน่ะนอนไม่หลับ ทำให้คุณฝันร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ผ่อนคลายนะ วิธีที่ดีที่สุดในการที่ทำเคลียร์พลังงานลบๆเหล่านี้เนี่ย จากการที่คุณใช้ชีวิตมาทั้งวันละ อืม ก็คือการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ เอ่อ ล้างพลังงานที่ไม่ดีที่เราเจอในระหว่างวันด้วยนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณ อย่างที่บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณ มีความรู้สึกว่า อยากจะ โดดเด่นมากขึ้น ด้วยการที่ทำผลงานให้มัน ผลงานที่มันใหญ่แล้วก็ทำให้คนเห็นน่ะ อืม ให้คุณคิดไว้เลยนะ อธิษฐานจิตก็ได้ พูดกับตัวเอง manifest ตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันอยากจะทำงานชิ้นใหญ่ชิ้นโต งานที่สร้างชื่อเสียงให้กับฉันนะคะ แล้วคุณจะได้งานนั้นเข้ามา อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จา ไม่ ไม่ ไม่อธิษฐานจิต เออ หรือว่าไม่เข้าไปปรึกษาผู้รู้ผู้แบบ ที่เขามีความสามารถอะ ไม่เข้าไปคุยกับเจ้านายของคุณว่าคุณอยากจะทำอะไรเหล่านี้ คุณก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้นะ เพราะฉะนั้นอย่า อยากได้อะไรคุณต้อง ต้องพูดออกไป เออ อย่านิ่งเงียบนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่ได้นะ อืม แล้วพอมันได้เข้ามาแล้วเนี่ย อะไรที่คุณคิดว่าแบบ คงไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้เข้ามาอันนี้คุณต้องเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะไม่งั้นคุณอาจจะเคลียร์ไม่ทันทำงานไม่ทันแล้วสุดท้ายก็มานั่งเครียดอะไรแบบนี้นะคะเออ นะเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะอาจจะมีแบบเอ่อ ผิดแผนบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าไม่ได้มีอะไร น่ากลัวสัก ทีเดียวนะคะอืมมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันรวดเร็วอะไรแบบนี้เสียมากกว่าเนาะ โชคลาภของท่านที่เกิดวันจันทร์มีหรือเปล่าคะในเดือนกุมภาพันธ์ โอ้โฮ โชคลาภไม่ไม่โดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณตั้งอกตั้งใจในการเอ่อทำงานหาเงินเสียมากกว่านะเพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินลงไปกับตรงโชคลาภลาภลอยอะไรตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเข้ามาให้กับคุณก็ได้ทำให้คุณเครียดนู่นนี่นั่นละเอยสุขภาพก็ไม่โอเคอะไรแบบนี้นะคะต้องเอ่อระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะ อืม สิ่งใดที่ดีอยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้วมันกำลังเสื่อมถอยลงไป เป็นอย่างไรคะมีหรือเปล่าอืม งานอะไรที่มันดูแบบเล็กๆน้อยๆดูแบบเพิ่งเริ่มอย่างที่บอกเลย นะว่าคุณอาจจะมีการวางแผนสิ่งที่คุณอยากทำมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ามัน มันยังไม่ได้แบบก้าวสเต็ปต่อไปอะเออแล้วมันอาจจะทำให้คุณ ผิดแผนมีอะไรที่มันแบบ พลิกผันได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการเอ่อเตรียมแผนสองแผนสามอะไรแบบนี้ไว้ด้วยนะ งานเล็กคุณอาจจะไม่ได้จับนะคะ แต่ฟีลของคุณเนี่ยอาจจะได้จับงานใหญ่งานที่มันแบบสร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมสุขภาพร่างกายของคุณให้ดี เตรียมไอเดีย เตรียมอะไรต่างๆให้ดีนะคะ อะไรที่มันยังเพิ่งเริ่มอาจจะยังไม่ได้แบบต่อยอดณตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเอ่ออีกชิ้นงานหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะบทสรุป เดือน กุมภาพันธ์เป็นอย่างไร โอ้โห ระวังป่วยนะ สุขภงสุขภาพอะไรใดๆนะคะ ตกจากที่สูงหรือว่าเอ่อการเดินทางนะคะ ช่วงนี้ดาวอังคารเปลี่ยนด้วยนะ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับทุก ทุกวันเกิดเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะเอ่อท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ทุกวันเลยนะคะ จะต้องระมัดระวังเนาะ อาจจะเอ่อ มันทะเลาะปากเสียงก็ได้นะ อืม เออ ถ้าอย่างงั้นตาลเตือนอันนี้ดีกว่า ระวังมีการทะเลาะปากเสียงในที่ทำงานหรือว่า กับ อืม แต่มันก็ไม่ถึงขั้นกับจะทะเลาะกับที่ทำงานนะ ตาลกลัวว่ามันจะเป็นเรื่อง เอ่อ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ระมัดระวังการเจ็บแข้งเจ็บขา การเดินเหินต่างๆ เดินให้ระมัดระวังนะคะ บันดงบันไดอะไรอย่างนี้นะ อืม ระวัง เอ่อ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีการย้ายที่นอนเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้ดาวเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไม่ว่าจะดาวดวงไหนเคลื่อนย้ายก็ตาม มันส่งผลกระทบอยู่แล้วนะคะ ก็เนาะ อย่าเครียดให้มาก พักผ่อนให้เพียงพอ เดินอย่าประมาทนะคะ ขับรถอย่าประมาทนะคะ การเดินทางการอะไรอย่างนี้เนาะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะคะ สถานการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง อุ๊ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แต่งงแต่งงานนะ <laughs> เดี๋ยว โอ้ อาจจะได้แบบ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คุณก็อาจจะมีการไป เอ่อ ร่วมงานบวชงานแต่งอะไรกับคนรอบข้างได้นะคะ อ่ะ พากันเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไปหาของ เติม เขาเรียกอะไรนะ เติมความโรแมนติกให้แก่กันและกันนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ อ่า เป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็ โอ้โห หน้าไพ่แบบดีมากๆนะ อืม ตาลก็ขอ อวยพรล่วงหน้าเลยนะคะ <laughs> สำหรับคนโสดนะ มีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือไม่ นะคะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ โอเคนะ จากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ตันบอกได้เลยว่า ท่านที่เกิดในวันจันทร์อะ มีความอินดี้ มีความแปลกเป็นของตัวเองนะ เป็นคนที่คุม คุมคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเราอะ ได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะคุมเขาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายอะ คุณก็จะแบบ เอ่อ อ่อนน้อม ยอมทำตามแฟนทุกอย่างอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากหน้าไพ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะสันโดษนะ อืม เวลา เวลาอินดี้ เวลาอยากจะอยู่คนเดียวก็แบบอยู่แบบสุดโต่งไปเลย เวลาที่หลงรักใครแล้วเนี่ย ก็จะรักแบบหึงสุดๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีสองพลังงานนะ มันมีทั้งคนที่อยากจะปลีกวิเวก เบื่อกับความรักละ อ่ะ กับอีกพลังงานหนึ่งก็คือแบบ มีก็โอเค ไม่ได้อะไร แล้วถ้าเกิดคนคนนี้เข้ามาทำให้เราคลั่งรักได้ก็โอเคนะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบ หัวกระไดไม่แห้งเลย ด้วยความที่ เอ่อ ท่านที่เกิดในวันจันทร์มีเสน่ห์เป็นพื้นเดิมอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีคนที่ เอ่อ แปลกๆเข้ามาจีบคุณ แล้วเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณ ขี้หึงคุณ แบบนี้ก็ได้ อาจทั้งสถานการณ์ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ว่าหึงคุณไปเกินแบบ โอ้โห มากๆแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นฟีลที่แบบแปลกๆดีนะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาหาคุณก็ลองเปิดอกเปิดใจพูดคุยดูนะคะ อาจจะกลายเป็นไอ้เต้าที่ยอมอยู่ในเงื้อมมือคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามานะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เอ่ สูงอายุกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอะ มันเป็นพลังงานแบบหลากหลายมากๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรท่านที่เกิดในวันจันทร์เพิ่มเติมค่ะ โอ้โห โอ้ มาสองใบ โอ้โห อ่ะ Distant Thunder นะคะ Clear the air ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณมีความมีเซนส์อยู่แล้ว มีความกังวลอยู่แล้ว มันยังอยู่อีกไกลนะคะ ถ้าคุณรู้นะตอนนี้อย่าเพิ่งเครียดก่อนนะ เนี่ยก้าวดาบขึ้นมา จะทำให้คุณน่ะสุขภาพร่างกายไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อย่าเพิ่งไปเครียดจนเกินไปนะ เก็บไว้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ แล้วก็หาหนทางแก้ไข ดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปเครียดกับมันมาก ไม่งั้นเดี๋ยวสุขภาพเราจะแย่นะคะ อืม Journey by Moonlight นะคะ Believe in Magic นะ อย่างที่บอกเลยว่า เห็นไหม เมฆหมอกตรงเนี้ย อืม ฟ้าฝน พายุฝนที่มันกำลังจะมา มันมืด ใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีแสงไฟ แสง thunder ที่แบบ เขาเรียกนะ สายฟ้าที่มันฟาดลงมา ใช่ไหม แต่มัน มันก็คือแสงที่แบบยัง ยังมีหนทางให้คุณไปอะ ต่อให้มันจะลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเครียดเกินเบอร์ เพราะถ้าเราเครียดเกินเบอร์ เราจะ เอ่อ ไม่สามารถหาทางออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบค่อยๆคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเนาะ ทำใจให้นิ่งๆ อย่างที่ตาลบอกเลยว่า เอ่อ สวดมนต์นั่งสมาธิจะช่วยได้นะคะ แล้วก็คุณจะได้พบเจอกับแสงสว่างที่นำทางให้กับคุณนะ จงเชื่อในเมจิก จงเชื่อในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณจะจัดการสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อ่ะ ไพ่ขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ ตรีโลกานะคะ อยากจะบอกอะไรท่านที่เกิดในวันจันทร์เอ่ย โอ้โห ระวัง อุบัติเหตุนะ อืม อุบัติเหตุเล็ก อุบัติเหตุน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะเจ็บหนักเลือดตกยางออก บางท่านก็อาจจะแค่มีดบาดนะคะ ก็ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ โอ้โห มีแต่ไพ่อาวุธขึ้นมานะ พระอังคารมันมีคน เอ่อ อาจจะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พบเจอกับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ แล้วก็มีคนคิดที่จะทำร้ายคุณนะ ไม่ว่าจะ มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบ อดทนนะ ใช้ บุญบารมีในการเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อย่างตรงเนี้ยที่ต้องระวังแต่แรกอะ มันก็เป็นไพ่เดวิลเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องสายดำสายเทาอะไรตรงนี้นะ อาจจะมีส่งอะไรมาทำร้ายคุณก็ได้นะคะ ทางด้านร่างกายหรือจิตใจก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณฮึดสู้เนาะ อืม มีปัญหาอะไรลองเอ่ยปากพูดคุยกับคนรอบข้างดูนะคะ เขาอาจจะ เอ่ พร้อมที่จะช่วยคุณอยู่แล้วแหละ อืม ทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวแล้วก็ เอ่อ คู่ค้าคู่สัญญาที่คุณสามารถพูดคุยด้วยได้เนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สิ่งที่ตาลกลัวก็คือเนี่ย พระอังคารก็มาเห็นไหม อย่างที่ตาลบอกว่าดาวอังคารย้ายอะ อืม ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เรื่องอุบัติเหตุการเดินทางการ เอ่อ พักผ่อนให้เพียงพออะไรแบบนี้นะคะ อืม ของมีคมต่างๆ ระมัดระวังสักนิดนึงนะ ตาลก็ขอ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี มีสติทุกการกระทำทุกวันทุกเวลานะคะ ขอ เอ่อ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ